สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็จะถึงคิวของเรื่องราวความคิดเห็นจากแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น ที่มีต่อผลงานของธีราทรบุญมาทันหลังจากที่แบ็กซ้ายชาวไทยของเราประเดิมสนามในเกมเจลีกเป็นนัดแรกให้กับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสด้วยการเจอกับคู่แข่งที่หนักที่สุดในญี่ปุ่นอย่างคาวาซากิ ฟรอนทาเล่เจ้าของแชมป์เจลีกทีมล่าสุด โดยในเกมนี้ธีราทรได้ลงเล่นเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ตัวจริง ก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกมาในช่วงท้ายเกม ก่อนที่เกมนั้นจะจบลงที่การเสมอกันไปอย่างสนุกตื่นเต้นด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งจากผลงานของเขาในแมตช์นี้ แฟนฟุตบอลที่นั่นเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลท่านแรกนี่ได้มากล่าวว่าธีราทรมีปัญหาในด้านของความสัมพันธ์ในการเล่นเกมรับทาคาโนะเองก็ได้รับบาดเจ็บ และเขาก็จะไม่ได้ลงเล่นในเกมลูวันครับในวันพุธนี้ด้วยใช่ไหม ส่วนท่านต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่ามันดูเหมือนว่าเกมรับของธีราทรนั้นไม่ได้มีการพัฒนา ส่วนท่านถัดมาก็ได้มากล่าวว่าสำหรับธีราทรเราต้องทำให้แน่ใจในเรื่องการสื่อสารกันระหว่างการฝึกซ้อมเพราะว่าเขาเป็นคนไทย ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าธีราทรพ่ายแพ้อย่างชัดเจนในเวลาที่เล่นเกมรับ แต่ถึงแม้มันจะยังคงเกิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมก็คิดว่าเขาได้ทำงานอย่างหนัก ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าในเกมกับคาวาซากิ ฟรอนทาเล่ธีราทรยังคงเล่นได้ไม่เข้ากับทีม ซึ่งจากตรงนี้ท่านต่อมาก็เลยได้มากล่าวว่าผมต้องการให้ธีราทรมีความคุ้นเคยกับทีมโดยเร็วและก็ทำให้ดีที่สุด ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่าธีราทรมีการป้องกันที่อ่อนแอ มันยากที่จะใช้เขาเป็นตัวจริงถ้ามันไม่มีการปรับปรุงแก้ไข ในสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้ทางเลือกแรกสำหรับแบ็กซ้ายของเราคือทาคาโนะ ส่วนท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่ามันดีที่เราสามารถเลือกคนเล่นลูกเตะมุมในฤดูกาลนี้ ตัวเลือกแรกคืออามาโนะแต่มาคอสจูเนียร์และก็ธีราทรก็สามารถเตะได้ด้วยมันน่าจะยากสำหรับทีมคู่แข่งเลยถ้าเรามีตัวเตะที่หลากหลาย ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าผมอยากให้ธีราทรคุ้นเคยกับทีมให้เร็วกว่านี้และก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น การผ่านบอลแนวดิ่งของเขามันดีเลย ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าธีราทรนั้นน่าเป็นห่วงเพราะว่าการป้องกันของเขานั้นบอบบาง เท่าที่ผ่านมาคงเป็นทาคาโนะที่เหนือกว่า ส่วนท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่าผมต้องการให้ธีราทรไปไตร่ตรองเรื่องการเคลื่อนไหวและก็จังหวะการจ่ายบอลที่ผิดพลาดในเกมนี้ ผมคิดว่ามันจะเพียงพอสำหรับความแข็งแกร่ง ในขณะที่ท่านต่อมานี่ได้มากล่าวว่าด้วยที่ความคิดของผมมุ่งไปแต่ในส่วนของเกมรุกธีราทรและทาคาโนะจึงอาจจะมีจุดแข็งที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเราให้พวกเขามุ่งหน้าไปด้วยกันมันน่าจะดีกว่า ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าธีราทรเคยเล่นฟุตบอลในแบบของริโยที่โกเบถึงครึ่งปี ดังนั้นผมคิดว่าเขามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ หลังจากนี้มันจะดีขึ้นเมื่อเขาเข้าใจรายละเอียดของฟุตบอลที่นี่ สไตล์การเล่นของเขาก็เป็นแบ็คด้านข้างที่มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งด้วย ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าผมรู้สึกประหลาดใจกับความบอบบางของธีราทร ส่วนท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับธีราทรความสัมพันธ์ในเกมรับเป็นเรื่องที่ดูจะหนักหนา แต่เขาก็มีการผ่านบอลทะลุช่องแคบๆที่เฉียบคม และถ้าเขามีการเล่นร่วมกันได้อย่างลึกซึ้งขึ้น มันก็ดูจะมีพลังในการที่จะเชื่อมเกมได้ ในเกมลูวานครับ เขาก็ได้โชว์ให้เห็นถึงการผ่านบอลที่แม่นยำเช่นกัน ส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มองว่าธีราทรค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าโอกาสในการสร้างสรรค์เกมด้วยการผ่านบอลและก็เทคนิคของทาคาโนะมันไม่มี แต่ในด้านของเกมรับของเขาแล้วมันก็ยังคงอ่อนแอ และสภาพของเขามันก็ยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นผมคาดหวังจากในเกมถัดไป ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไว้สั้นๆว่าผมได้เรียนรู้ว่าธีราทรน่าสนใจกว่าที่ผมคิด ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองว่าในเกมนี้กับคาวาซากิเมื่อเราไม่มีมิโยชิพลังในเกมรุกก็ลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับเกมรับที่ธีราทรมาแทนทาคาโนะก็ได้ทำให้พลังของเราน้อยลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากตรงนี้ท่านต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ถามว่าอีกนานแค่ไหนล่ะกว่าทาคาโนะจะได้กลับมา ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าถึงแม้ว่าธีราทรจะสามารถแสดงให้เห็นถึงการป้องกันที่ดี แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นอะไรที่ไม่มั่นคง ส่วนท่านต่อมาก็ได้กล่าวถึงแบ็กซ้ายชาวไทยของเราว่าธีราทรยังคงขาดในเรื่องการเล่นร่วมกันและก็การตัดสินใจก็ยังคงล่าช้า ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าถึงแม้ธีราทรมีจุดดีในการเล่นเกมรุก แต่ว่าการป้องกันของเขายังคงบอบบางเกินไป ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวถึงผลงานของธีราทรในเกมนี้ว่าเกมรับของธีราทรมันถูกปลอกออกมาเล็กน้อย แต่ผมคิดว่ามันไม่เลวเลยใช่ไหมเมื่อเขาเล่นเกมรุก ในขณะที่ท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าธีราทรนั้นค่อนข้างดี แต่ในยามที่บอลอยู่ด้านไกล เขากลายเป็นคนที่ยืนดูบอลแล้วก็มักจะวิ่งอยู่ข้างหลังคู่แข่ง ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มองว่าดูเหมือนว่าธีราทรยังคงต้องการเวลาอีกมาก แต่ผมเซอร์ไพรส์กับการโค้งของลูกฟรีคิกที่ดีมาก ผมคิดว่าเขาสามารถครอสบอลได้ดีเลย แต่ว่าท่านถัดมานี่ได้มีความคิดเห็นว่าธีราทรดูจะยังเข้ากับแท็กติกของทีมได้ไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขา ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่าธีราทรนั้นมีความลังเลให้เห็นอยู่เล็กน้อยในการเล่น ส่วนท่านต่อมานี่ได้มากล่าวว่าผมยังคงอดทนกับการที่ธีราทรจะเข้าใจในแท็กติก ส่วนท่านต่อมาก็มากล่าวว่าผมกังวลเกี่ยวกับอาการของทาคาโนะผมมีความรู้สึกว่าธีราทรยังไม่เข้ากับทีมของเรา ส่วนท่านต่อมาก็มีความคิดเห็นว่าอาการบาดเจ็บของทาคาโนะมันส่งผลต่อในสนามโดยการที่ทำให้พบว่าความสัมพันธ์กันในแนวรับมันอ่อนแอเนื่องจากธีราทรไม่สามารถป้องกันได้มากกว่าที่ผมจินตนาการเอาไว้ แต่จากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าแต่หลังจากเกมนัดนี้ผมต้องการให้ธีราทรพยายามต่อไปในการเล่นเกมรับ ในขณะที่ท่านต่อมานี่ก็ได้มองว่าธีราทรและฮิโรเซะมีปัญหามากมายเกี่ยวกับการเล่นเกมรับแต่ผมก็ยังยินดีนะที่พวกเขาสามารถสร้างจังหวะในเกมรุกได้ส่วนท่านต่อมาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้มองว่ามันดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้เวลาสักพักสำหรับธีราทรกว่าที่เขาจะเข้ากับทีมผมต้องการให้ทาคาโนะกลับมาโดยเร็วซึ่งแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากถ้าทาคาโนะจะไม่ปรากฏในทีมในเกมสัปดาห์หน้า ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าธีราทรดูน่าอึดอัดอะไรคือเท้าซ้ายปีศาจมันไปอยู่ที่ไหน ส่วนท่านต่อมานี่ได้มองว่าจังหวะการผ่านบอลของธีราทรมันดูจะล่าช้าไปสักนิดไหมในครั้งหน้าคู่แข่งจะสามารถเดาทางได้ ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานี่ก็ได้มองว่าการป้องกันและก็การยืนตำแหน่งของธีราทรนั้นไม่ดีเลย แต่ว่าท่านต่อมานี่ได้มากล่าวว่าการขึ้นเกมของธีราทรน่ะทำได้ดีนะ ส่วนความคิดเห็นต่อมานั้นก็ได้มองว่าในเกมนี้การป้องกันของแบ็คทั้งสองข้างดูจะน่าอึดอัดเล็กน้อยส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็ได้มีความคิดเห็นว่าธีราทรนั้นไม่ได้เหนือกว่าอิเปที่อยู่บนม้านั่งสำรองเลยนะ ส่วนท่านถัดมานั้นก็ได้มากล่าวว่าธีราทรตกเป็นเป้าอยู่ด้านหลังมันดูเหมือนว่าเขาจะดีขึ้นได้มากจากการเลคเชอร์ของโค้ชและก็การปรับปรุงแก้ไขสักเล็กน้อยในขณะที่ท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลคือการยืนตำแหน่งของธีราทรเมื่อเล่นเกมรุกแบ็คทั้งสองข้างของมารินอสต้องหุบจากทั้งสองข้างเข้ามาสู่พื้นที่ตรงกลางเพื่อที่จะเพิ่มความหนาแน่นในการเล่นเกมรุกส่วนท่านต่อมานั้นก็ได้มากล่าวว่าผมคิดว่าการสร้างเกมขึ้นไปข้างหน้าของธีราทรสามารถทำได้ดีเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้จักการป้องกัน แต่จากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายก็ได้มากล่าวว่าเมื่อผู้เล่นอย่างออสเลอร์มีวิวัฒนาการในการเล่นเกมรับได้ธีราทรเองก็จะสามารถพัฒนาได้เช่นกัน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นที่ผมได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมในคลิปนี้โดยโปรแกรมในสัปดาห์ถัดไปของทีมโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนั้นพวกเขาจะบุกไปเยือนโชนันเบลมาเร่ในเกมนัดที่สองของศึกลูแวงคัพในวันพุธที่สิบสามมีนาคมนี้ก่อนที่ในช่วงสุดสัปดาห์หน้าพวกเขาจะต้องเดินทางลงใต้ไปเยือนโออิตะทรินิตะของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมซึ่งถ้าธีราทรยังคงได้รับความไว้วางใจให้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงต่อไป เราก็จะมีโอกาสสูงเลยที่ได้ชมการ battle กันของสองนักเตะไทยที่อยู่ในเจลีก ยังไงก็อย่าลืมรอรุ้นรอเชียร์กันด้วยนะครับ แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ